ฮัลโหลยาย นิวกำลังทำข้าวต้มอยู่ ยายอยากกินอะไรเดี๋ยวส่งไปให้
จะส่งอะไรมาลูก เปลืองค่าส่งเปล่าๆ ยายกินอะไรก็ได้ ข้าวกับน้ำปลาก็อร่อยแล้ว
แต่นิวก็อยากให้ยายได้กินของดีๆบ้างนี่ ยายกินไม่อิ่มเนี่ย นิวทำงานก็ไม่สบายใจนะ
แล้วที่ทำงานเป็นไงบ้างลูก หัวหน้าดุหรือเปล่า แล้วเหนื่อยไหมลูก
ก็ไม่เท่าไหร่ครับ เหนื่อยแต่ก็ยังไหวอยู่
อดทนหน่อยนะลูก บ้านเรามีแค่นิวคนเดียวที่ส่งเงินมา ยายภูมิใจในตัวนิวที่สุดเลย
ครับ คิดถึงยายนะ
ยายก็คิดถึงนิวเหมือนกัน
งั้นแค่นี้ก่อนนะยาย เดี๋ยวนิวทำธุระเสร็จเดี๋ยวนิวโทรไปใหม่นะ
จ้า
โอ้โห ข้าวกล่องห้าดาวอีกแล้วเหรอ
ผักมันเหลือ ก็เลยทำมากิน
แต่น่ากินนะเนี่ย ขอชิมหน่อยได้ปะ
เอาดิ
อืม อร่อยอ่ะ
ใช่ไหมล่ะ
อ่ะ ฉันแบ่งของฉันให้ กินด้วยกัน
งั้นแลกกันเลยไหม
ได้สิ ของแกอร่อยอ่ะ
ยาย ไม่สบายเหรอ ไอหนักเลย ไปหาหมอหรือยัง
ไม่ต้องไปหรอก หวัดธรรมดานี่แหละ ยายนางข้างบ้านเอายาหอมมาให้ ยายกินแล้วดีขึ้นเยอะเลย
ยาย ถ้ามันไม่ไหวอ่ะ นิวว่าไปหาหมอเถอะ แต่ยาหอมอะไรนั่นน่ะ มันช่วยได้ไม่เยอะหรอก
โอเค ไว้เดี๋ยวยายไปหาหมอนะ
ไม่มีคนดูแลยายอ่ะ นิวก็เป็นห่วง งั้นเดี๋ยวนิวโอนเงินให้เพิ่มนะ
ไม่ต้องโอนหรอก นิวเก็บเงินไว้นะ ยายยังไหวอยู่
เดี๋ยวนิวโอนไปให้ยายห้าร้อยนะ
จะโอนมาทำไม นิวเก็บเงินไว้ใช้เถอะ
นิวโอนไปให้ยายห้าร้อยแล้วนะ
แล้วนิวจะพอใช้หรือเปล่า
สบายสบายครับ งั้นแค่นี้ก่อนนะยาย นิวขอไปอาบน้ำก่อน
จ้า ดูแลตัวเองดีๆนะลูก
ครับ นิวคิดถึงยายนะ
จ้า
สี่ร้อยถ้าประหยัดประหยัดก็ต้องถึงแล้ววะ สิ้นเดือนอะ
หุย ใครทำพะโล้อะกลิ่นฟาดมาก
ห้องฉันเอง ไม่ได้ล็อกเปิดเข้ามาเลย
โอ้โห น่ากินมาก
อ่ะลองชิมดู
นี่ ฉันไม่อยากจะพูดคำนี้เลยอะแกทำขายเถอะนิว
ขายให้ใครแถวนี้ไม่มีตลาดไม่มีคนรู้จักแล้วก็ไม่มีทุนด้วย
แค่มีหม้อมีมือมีปากฉันก็พอแล้วหลบไปฉันขอถ่ายรูปหน่อยสิ หลบไปสิ ส่งให้คนในโรงงานดูดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องเลยฉันไม่ได้ไก่ทำขายซะหน่อยแค่ทำให้ยายดูเฉยอะ
อ๋อ ไม่ทันแล้วค่ะเพื่อนฉันส่งไปในไลน์กลุ่มคนในโรงงานแล้วถ้าใครอยากกินเดี๋ยวเขาก็ทักมาหาแกเองนั่นแหละ
ไหน ข้าวกล่องไอ้นิวใครสนใจทักนะข้าวบ้านๆแต่บอกเลยว่าของดี โหบางนาอย่าให้มีคนสั่งจริงแล้วกันฉันทำเพิ่มไม่ทันหรอก สามร้อยอยู่ไงถึงสิ้นเดือนวะเนี่ย
ขอโทษนะพี่ เห็นในไลน์กลุ่มเขาบอกว่าพี่ทำข้าวกล่องขายจริงไหม
ไม่ได้ทำขายจริงจังหรอกครับแค่ทำให้เพื่อนอะ
หนูอยู่ห้องข้างล่างอ่ะ หนูเห็นพี่ทำพะโล้พรุ่งนี้พอจะแบ่งให้หนูสักสองกล่องได้ไหมคะ
แกทำได้เชื่อฉันสิแค่สองกล่องเองเริ่มเลย
ได้ครับพรุ่งนี้ก็เจ็ดโมงมารับนะ
จริงเหรอคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูเอากล่องมาเอง พี่จะได้ไม่ต้องเปลือง
ครับ
เออ เพื่อนหนูฝากมาบอกว่าพี่ทำกับข้าวกลิ่นหอมน่ากินมาก
ฉันจองเพิ่มอีกหนึ่งเป็นสามกล่องนะไอพ่อค้า
ซีอิ๊วดำ หนึ่ง แล้วก็ข้าวสามถ้วย ข้าวสามถ้วย บางนานี่มันโฆษณาเก่งจริงเลยเว้ย
พี่ทำข้าวกล่องขายใช่ไหมคะ
เอ่อ
พวกฉันอยู่ห้องข้างล่างได้กลิ่นหอมมากเลยค่ะ
เพื่อนอะส่งรูปพะโล้มาให้ดู ก็เลยรีบขึ้นมาก่อนที่คิวจะเต็มก่อนนะคะ
เออคือว่า
เพิ่มมีสองกล่องได้ไหมคะ พอดีว่าฉันกินง่ายอะขอแค่สะอาดก็พอ
ถ้ากล่องไม่พอไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเอากล่องมาให้
ก็ได้ครับ พรุ่งนี้เจ็ดโมงนะครับ แสดงว่าข้าวก็ต้องเพิ่มอีกสอง ของทุกอย่างก็ต้องเพิ่ม ไข่วะเนี่ย พี่คะ ถ้าพรุ่งนี้ยังไม่เต็มขอเพิ่มอีกหนึ่งกล่องนะคะ นี่มันอะไรกันวะเนี่ย จากจะทำกล่องเดียวจนจะกลายเป็นร้านข้าวซะละ เพิ่มอีกกล่องแล้วกัน ตีสี่แล้วเนี่ย
มารับข้าวค่ะพี่
นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ดูสิ ทำไมหมูน้อยจังอ่ะ
ก็ฉันไม่ได้อยากทำเผื่อแกนี่
ไอ้นิว ฉันไม่ควรโปรโมทร้านแกนะ
หยอกหยอกไปเตรียมตัวได้แล้ว เดี๋ยวทำงานสาย
เออ ถ้ากวนฉันมากๆนะจะไม่ช่วยโปรโมทให้แล้ว
ขอบคุณมากนะคะ วันนี้อร่อยมากเลย ถ้าได้แกงจืดบ้างก็คงจะดี ใครวะ ขอบคุณมากเลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลองทำแกงจืดดู ทรายเหรอ ยาย วันนี้นิวได้ออเดอร์มาเยอะเลยนะ เหนื่อยอยู่ แต่ก็สนุกดี
ดีเลยลูก ไม่เสียแรงที่ยายสอนทำกับข้าว
แต่นิวว่าฝีมือนิวน่าจะอร่อยกว่ายายแล้วแหละตอนเนี้ย
อ้าว แบบนี้ใช่ไหม ที่เขาเรียกว่าขิงใส่กันอะ
โอ้โห รู้จักคำว่าขิงด้วย วัยรุ่นนะเนี่ย แล้วยายกินข้าวหรือยัง วันนี้ทำอะไรกินอ่ะ
ยังเลย วันนี้ว่าจะทำพะโล้
อืม อย่าลืมดูแลสุขภาพนะ
จ้า เดี๋ยวยายไปเตรียมของทำพะโล้ก่อนนะ
ครับ บ๊ายบาย
ไม่ซื้อมากินบ้างวะ ได้เวลาชมวิวช่วงเที่ยงแล้วเว้ย
กินข้าวคนเดียวเหงาแน่เลย ให้ไปกินด้วยไหมจ๊ะ
คนอะไรไม่รู้น่ารักเป็นบ้าเลย
วันนี้ได้กินแกงจืด น้ำซุปอร่อยมาก แล้วพรุ่งนี้อยากกินอะไรเป็นพิเศษไหมครับ วันนี้เป็นต้มแล้ว พรุ่งนี้เป็นแกงเผ็ดก็น่าจะดีนะคะ ได้เลยครับ พรุ่งนี้รอกินได้เลย
ของหนูสองกล่องเหมือนเดิมค่ะ
นี่จ้ะ เดี๋ยวก่อนทราย
หนูมารับแทนคนนี้ค่ะ ไปก่อนนะคะหิวข้าวแล้ว
เอ้ย พี่จะถามว่าคนนั้นเขาคือใครอ่ะ วันนี้ผัดพริกแกงอร่อยมากเลยนะคะ แต่แอบเผ็ดไปหน่อย โทษทีครับ หนักมือไปหน่อย ถ้ามีข้าวกล้องด้วยน่าจะดีนะคะ เดี๋ยวจัดให้ครับ ช่วงนี้ทำโอทีทุกวันเลย ไม่ค่อยมีเวลาไปซื้อของ พี่พักผ่อนเยอะๆนะคะ เห็นพี่ทำงานหนักมากเลย ขอบคุณครับ ผมจะพักบ้าง แต่ถ้าคุณได้มาเอาข้าวกล่องเองอ่ะ ก็คงจะดีนะครับ
วันนี้พี่เขาถามไหม
ยังแต่เหมือนเขาจะรออยู่นะ
แกอย่าเพิ่งบอกเขานะ
อืมแอบชอบเขาปะเนี่ย
ขอบคุณนะคะพี่นิว วันนี้พะโล้หวานกำลังดีเลย เหมือนที่บ้านหนูเคยทำเลยค่ะ แล้วพรุ่งนี้อยากกินอะไรครับ ขอหมูผัดขิงได้ไหมคะ อยากกินมากเลย พรุ่งนี้จะมารับข้าวกล่องเองไหม ได้ครับ
มารับแทนคนเดิมจ้า
วันนี้เขาไม่มาเอาเองเหรอ
เขาติดงานอะ
คนที่ให้ทรายมารับแทนทุกวันเขาคือใครเหรอ
เขาไม่ให้หนูบอกอะเขาเขินเขาก็เลยไม่กล้ามารับเอง
ไม่ใช่ทรายจริงๆใช่ไหม
ไม่ใช่หนูหรอกหนูหน้าด้านกว่านี้เยอะเดี๋ยวหนูไปทำงานก่อนนะ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนดิ ถ้ามีโอกาสอยากเจอคนทำข้าวกล่องอยู่นะคะ ผมก็อยากเจอคนที่รีวิวข้าวกล่องผมทุกวันเหมือนกันครับ ไว้ถ้าวันไหนกล้าพอหนูจะเดินไปหาพี่เองนะคะ ขอเตือนก่อนนะครับ คนทำข้าวกล่องหน้าตาธรรมดา แต่ใจดีนะ ขอโทษด้วยนะครับ วันนี้ผมไม่ได้ทำข้าวกล่อง พอดีผมไม่สบายอะครับ คุณคือคนในไลน์ใช่ไหมครับ
หมูสับรากผักชีขิงที่พี่เคยทำ วันนี้ขอทำให้บ้างนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ขอโทษด้วยนะคะที่ไม่กล้าบอกตั้งแต่แรกว่าเป็นหนูที่รีวิวข้าวกล่องให้พี่ทุกวัน
นิว หัวหน้าเรียกขึ้นไปพบอะ
นี่คุณรู้ไหม มีคนส่งข้อความแจ้งทางฝ่ายบุคคล เรื่องที่คุณขายของในโรงงาน
ผมไม่เคยเอามาขายในโรงงานนะครับ มีแค่ทำให้เพื่อนที่เขาสั่ง แล้วก็นัดรับนอกเวลาทำงานครับ
คุณเริ่มทำมานานหรือยัง
ประมาณอาทิตย์กว่าๆครับ
แล้วคุณคิดจะทำจริงจังไหม เปิดร้านอะไรแบบนั้นอะ
ตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยครับ ผมไม่มีทุน ไม่มีความรู้ มีแค่ฝีมือที่ยายสอนติดตัวมาครับ
คุณทำอาหารได้รสชาติเหมือนที่แม่ฉันทำเลย ต่อไปนี้ฉันสั่งกล่องหนึ่งทุกวันนะ
ได้เลยครับ ขอบคุณหัวหน้ามากเลยครับ ยาย คิดถึงยายจังเลย
ยายก็คิดถึงเหมือนกัน
ยาย คนนี้พลอยครับ คนที่ชอบรีวิวข้าวกล่องให้นิวอ่ะ
สวัสดีค่ะ
คนนี้เองเหรอที่นิวบ่นทุกวันว่าอยากเจอหน้า ไปเข้าบ้านกันว่าที่หลานสะใภ้ของยาย เดี๋ยววันนี้ยายจะทำกับข้าวให้กินนะ นี่นะพลอย ตอนนิวมันเด็กๆอ่ะยายต้องเอาก้านมะยมมาฟาดตลอดเลยดื้อมาก เลี้ยงเป็นลูกคนอยู่ดีๆไม่ชอบนู่นไปปีนต้นไม้เป็นลูกลิง ตกลงมาร้องไห้ยายเลยตีซ้ำเลย
โหยายอะ
ยายอยากให้มันอยู่นิ่งๆก็เลยสอนมันทำกับข้าว มันเกือบได้เผาครัวยายแล้วไหมล่ะ
แต่สุดท้ายผมก็ทำอร่อยจนมีบางคนติดใจเสน่ห์ปลายจวักผมเลยนะยาย เดี๋ยวนิวจะรีบเก็บเงินแล้วมาเปิดร้านข้าวกันนะยายก็ต้องดูแลสุขภาพรู้ไหมจะได้มาช่วยนิวเปิดร้าน
จ้า
รีบกินฝีมือยายดีกว่าไม่ได้กินตั้งนานละ